สวัสดีครับ เดินทางกลับบ้านแล้วครับ มารถคันนี้นี่แรงเหมือนในโฆษณานะ คนขับก็แรงครับ เจ้าของรถแหละครับ ขับเองโอ้โห ลงกันนาซะเนาะ นี่นาเราครับ ที่ พยายามไถอยู่สองรอบ สามไร่ครับแปลงนี้ นี่ที่ผมไถไถสองรอบได้ประมาณนี้ครับ ถ้าฝนตกมาก็คือปั่นหวานได้เลยครับหวานนาตม มันต้องทำตมอยู่แล้วล่ะครับมันทำแรงไม่ได้หรอกน้ำมันขังแบบนี้มันติดห้วย นะ ดู ห้าสองสองแปดเขาจะลองไถเก็บงานเดิมเขา ที่เขา ลองแล้ว ไถไม่สำเร็จ อยู่สุ่มสี่สุ่มห้าไม่ได้นะแถวนี้ครับ แต่ลามล้วนๆ ในต้นไม้นี่ โอ้แรงครับแรง ยอมรับเลย นะ ตามติดชีวิต แอล ห้าสองสองแปด ต้องขันแขนขวาขึ้นอีกครับ โอ้ถ้าพี่วิ่งเร็วขนาดนี้นะ <laughs> เขาจะจ้างไหมนี่ปีหน้านี่ ลูกพี่ ลูกพี่ ลูกพี่ลูกพี่ ขันแขนขวาขึ้นอีกแน่นะ นี่ครับข้างหลังแทบไม่กินเลยครับ ขันแขนขวาขึ้นอีกนะ ขันแขนขวาขึ้นอีก ขันแขนขวาขึ้นอีกเบิ้ง เออบ่เปียกดอก บ่บ่พอดีพอดี พอดีไถพอดีไถ พอดีไถเลยซ้ำนี่ แบตเตอรี่ก็จะหมดแล้วครับ ไปแล้วครับ เอา ลองดูแปลงใหม่ ไถยังไงมันก็ไถไม่ได้หรอกถ้าข้างหน้ามันลงลึกกว่าข้างหลังขนาดนั้นนะ ถ้ามันลงกว่านิดเดียวไม่เป็นไรนะ ร่องแรกมันก็จะได้อยู่เพราะว่าล้อล้อมันยังไม่ได้ลงร่อง รอบแรกนี้ขาแรกนี่ โอ้ดินเหนียวขาแรกนี่ไม่จำเป็นต้องช้าขนาดนี้ก็ได้นะ ไปกลับมาไม่ช้าก็ได้ แต่ว่าไปอีกเริ่มต้นรอบที่สองนี่ไปอีกรอบหนึ่งนี่ไปอีกขาหนึ่งนี่ก็คือ ให้แรงจริงครับ ไปอีกขาหนึ่งนี่ต้องช้ารอบที่สองขาแรกต้องช้านะ ค่าน้ำมันกับซีเบิร์ดกับขี่เลนอยู่นี่แล้วเนาะ มาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้สวัสดีครับ